สามเคล็ดลับกู้ผิวไหม้แดดฉบับเร่งด่วนนะคะ ให้กลับมาขาวใสหลังสงกรานต์ค่ะใช่แล้วค่ะเวลาเราเที่ยวสงกรานต์นะคะเราก็จะเที่ยวด้วยความเพลิดเพลินบันเทิงใจนะคะ ถึงแม้ว่าไม่ใช่สงกรานต์นะคะแดดเมืองไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวทุกหน้าเลยก็คือร้อนเหมือนกันหมดแล้วก็ร้อนมากด้วยการอยู่กลางแดดนานๆก็ทำให้ผิวไหม้แดดดำแดดได้ค่ะบางคนเนี่ยผิวเกรียมเลยเป็นผิวสองสี two-tone เลยเปิดมาแล้วดำบางคนเนี่ยผิวลอกถลอกออกมาเลยเป็นลอกเป็นหนังแบบแดงๆแสบๆเลยค่ะหรือแม้กระทั่งนะคะ ไปทะเลนะคะ ก็ทำให้ผิวดำได้เวลาเราไปแบบไปตางตากแดดนานๆนะคะ ข้อแรกนั่นนะคะ นั่นก็คือเพื่อนๆนะคะ รู้จักกันใช่ไหมคะว่าเรานะคะ ถ้าเกิดสมมติเราเราผิวดำแดดนานๆเนี่ย ข้อแรกเลยเรา ปฐมพยาบาลตัวเองด้วยการประคบน้ำเย็นทันทีค่ะเพราะว่าการประคบน้ำเย็นนะคะ จะทำให้ ผิวที่มันอักเสบอยู่จากการโดนความร้อนจากการไหม้แดดนานๆเนี่ยให้มันฟื้นฟูกลับมาได้สักระยะหนึ่งสักแบบแป๊บหนึ่งให้เหมือนแบบว่าเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะก่อนที่อาจจะไปหาคุณหมอหรือไปซื้อครีมมาทาเนี่ยก็คือว่าช่วยได้เยอะเลยค่ะ ข้อสองนะคะนั่นก็คือว่านหางจระเข้ค่ะว่านหางจระเข้นะคะ มันจะมีฤทธิ์เย็นนะคะ แล้วก็มีกรดซาลิซิลิกนะคะ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวใหม่แล้วก็บรรเทาอาการอักเสบของผิวที่ไหม้แดดได้อย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่หาว่านหางจระเข้ไม่ได้นะคะ ก็ไปตามร้านขายยาก็ได้ค่ะแล้วก็ไปซื้อเจลว่านหางจระเข้แต่สำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่อยากจะรู้เคล็ดลับความงามหรือว่าส่วนตัวลึกๆนะคะ ว่าอาจจะเป็นผิวผิวมันผิวแห้งผิวผสมหรือผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็สอบถามกับพี่ส่วนตัวได้ที่ inbox นะคะ หรือว่าพิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาส่วนตัวหรืออยากรู้เคล็ดลับดีๆ อะไรลึกๆ หรือว่าอยากให้ทอฟฟี่ดูแลผิวของคุณเป็นพิเศษนะคะสำหรับข้อสามนะคะนั่นก็คือการทามอยเจอไรเซอร์ค่ะเพราะว่ามอยเจอไรเซอร์นะคะมันจะช่วยฟื้นฟูนะคะ ให้ผิวของเพื่อนๆนะคะ กลับมาแบบอย่างดีกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าเวลาเราผิวเราไหม้แดดใช่ไหมเราไปโดนแดดเนี่ยผิวเราทั้งแห้งทั้งแสบทั้งคันเราก็ต้องเอาตัวช่วยเสริมเนี่ยก่อนที่จะไปหาคุณหมอเนี่ยเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพราะว่าถ้าเราไม่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ย มันจะทำให้แบบว่ากว่าจะไปถึงหมอเนี่ยมันก็จะแบบอักเสบเรื้อรังแล้วก็แบบว่าเป็นเยอะกว่าเดิมแต่ถ้าเรารู้จักปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ มันก็จะช่วยลดการอักเสบไปได้เยอะเลยค่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการออกกล้องยังไงให้สวยเราออกกล้องยังไงให้ขายดีเสน่ห์หน้ากล้องออร่าหน้ากล้องออกกล้องยังไงให้มีเสน่ห์ออกกล้องยังไงให้ดูดีดูแพงดูปังออกกล้องยังไงให้เฮงปังดังรวยออกกล้องยังไงให้ตาชออกกล้องยังไงให้มีเสน่ห์ออกกล้องยังไงให้เป็น number one ออกกล้องยังไงให้สวยหล่อเหมือนดารานะคะใครที่อยากรู้เคล็ดลับเทคนิคดีๆส่วนตัวอะไรเกี่ยวกับทอฟฟี่ก็พิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาส่วนตัวหรือ private coaching นะคะก็ทักทอฟฟี่มาได้ที่ inbox นะคะแล้วเราเจอกันในคอร์สค่ะอยากรู้เคล็ดลับเทคนิคดีๆเกี่ยวกับดารานางงามนางแบบนะคะพวกพี่ทอฟฟี่ก็มีเพื่อนๆนะคะ เป็นดารานางแบบแล้วก็คนเกาหลี ก็นางแบบนายแบบเกาหลีแล้วก็ นายแบบของฝรั่งเศสแล้วก็เมืองนอกนะคะ อังกฤษอเมริกาเยอะเลยก็ พวกเรานะคะก็จะมีเคล็ดลับความงามนะคะ ดีๆ ตามแบบฉบับของดาราคนดังนางงามนางแบบนะคะ ที่ อยากจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่อยากจะทำยังไงให้ออกกล้องยังไงให้สวยหล่อออกกล้องยังไงให้ขายดีออกกล้องยังไงให้ดูดีดูแพงดูปังแบบดารานางงามนางแบบนะคะ
คนที่มันไม่ใช่อ่ะ ทำยังไงก็ได้ให้มันใช่ ฉันจะสู้ ฉันจะตื๊อ ฉันจะง้อ ฉันจะจีบ ฉันจะบ่น ฉันจะหา